น้องโอปอที่มองเห็นนั่นเป็นอะไรครับอ๋อเป็นรัฐสภาเกียรติกายครับ เป็นยอดเขาพระสุเมรุ กินยาคูดับกลิ่นเวลาเป่าไม่มี เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อนนะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ตรงนี้พื้นมันเอียงนะแต่มันนั่งได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรวะนี่ คนมาทักผมนี่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะบางคนเนี่ย วิ่งแบบบินไม่เอานะมันเล่นวิ่งตีนแต่007เอาช้างไปตัวเลยครับอ๋อวันนี้007ติดใจครับพี่อภิชาติ วันนี้007ติดใจเบียร์ประชาชนซะแล้วฮะ เรียกว่าสไปเดอร์แมนก็มาอันนี้เป็นซุปเปอร์แมนครับท่านผู้ชมครับ ออกจากเพลงหน่อยนะเพราะว่ายังปิดเสียงไม่ได้ ไม่ได้ครับพี่หมูน้อยขอบพระคุณมากครับ ยอดเขาพระสุเมรุครับใช่ครับถูกต้อง ขณะนี้เวลา 17:20 น.นะครับ ก็ ก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราทาชมบรรยากาศสักครู่ฮะเดี๋ยวผม ครับปวดห้องน้ำนิดหน่อยนะ เมนเผาศพสวัสดีคุณหมัดดาวเหนือนะครับ ก็จากนะครับอดีตโรงเรียนของผมนะท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ก็เดี๋ยวรอเวลานะ สวัสดีคุณน้ำตานะครับ
ครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านหลังนะฮะอาจจะ
ตอนนี้คนยังไม่เลิกงานนะคะยังไม่มากัน
ใช่
เดี๋ยวประมาณสัก6 โมงเนี่ย เขาเลิกงานแล้วพวกเราก็จะออกมาเพราะว่าตอนนี้
ขอให้มาด้านนี้ก่อน
คนเนี่ย มันกลัวไม่มีจะแดกแต่มันไม่กลัวอดตาย
ครับ
ถ้ามันกลัวไม่มีจะแดกวันนี้ มันไม่ออกมาเพราะว่ามันต้องทำงานเอาไปแดก
อืม
แต่สมมุติว่า
อืม
อีกสักเดือน2 เดือนหรือ3 เดือนน่ะ แดกก็ไม่มีจะแดกนะคะ
อ่า
เพราะว่ามันต้องตกงานกันหมดนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นยายเป้าก็บอกอะไรมากไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสิทธิของแต่ละคน เพราะว่าเราต้องถือหลักสิทธิมนุษยชน มันเป็นสิทธิของแต่ละคน ว่ากันไม่ได้นะคะ แต่ตั้งก่อนยายเป้าพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
อืม
ว่า ปีนี้พวกเราจะลำบากกัน แล้วก็ก่อนปีใหม่ยายเป้าก็บอกแล้วว่าปีใหม่แล้วตรุษจีนแล้ว เอาเถอะอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด
ใช่
แต่ยายเป้าก็รู้สึกว่ามี คนก็มากระซิบนะ ว่า ต่อไปนี้เราจะไม่ยอมมันแล้ว
ทำไมไม่ยอม
เพราะว่า กฎหมายของมันไม่ใช่กฎหมายของเราเรามาขับไล่ไอ้ประยุทธ์
เออ
เรามาไล่ไอ้ประยุทธ์ที่มันกินเงินภาษีประชาชน มันกินเงินภาษีเรา
อืม
แล้วมันก็ยังมารังแกเรา
เจริญครับ
พี่บอยมาแล้วครับพี่บอยสวัสดีครับ
แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องคิดว่า ถ้าเรา มีสิทธิของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองเราไม่ให้ใครมารังแก ไม่ให้ใครมาคุกคาม
อืม
ไม่ให้ใครมาก้าวก่าย
เออ
จำเพาะมึงกินเงินภาษีกูมันก็พอแรงแล้ว เพราะฉะนั้น จำไว้นะพ่อแม่พี่น้องว่า เราเป็นนายมัน
ครับ
ไม่ใช่เป็นนายมันเป็นนายเราเพราะมันแดกภาษีเราทุกบาททุกสตางค์มันต้องรับใช้เรา
เออ อืม